เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับออตอนนี้เนี่ยในที่ประชุมสสของพรรคก้าไกลในวันนี้นะครับก็ได้มีวาระในการพิจารณาเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับก็สรุปว่าที่ประชุมสสของพรรคก้าไกลมีมตินะครับว่าสสของพรรคก้าวไกลจะไม่โหวตให้กับคาดิเดตนายก รัฐมนตรีของรัฐบาลผสมพันธ์ข้ามขั้วที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เพราะพรรคก้าวไกลไม่ต้องการนะครับต้องการแสดงท่าทีว่าเราไม่ต้องการที่จะมีส่วนร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลในลักษณะที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้นะครับประการที่หนึ่งเราเห็นว่า การจัดตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้นอยู่นี้เป็นการจัดตั้งรัฐบาลที่ขัดต่อเจตนาลมขัดต่อเจตจำนงของพี่น้องประชาชนที่ได้แสดงออกผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันที่14พฤษภาคม2566นะครับประการที่2การที่จะให้สอสอของพรรคก้าวไกลโหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลที่กำลังจัดตั้งอยู่นี้ ไม่ใช่การปิดสวิต์สวแต่นี่เป็นการเดินตามสวเดินตามความต้องการของสอวในการที่จะบิดเบือนผลการเลือกตั้งซึ่งเป็นที่ชัดเจนว่าที่ผ่านมานะครับสววจำนวนมากและพักครัวรัฐบาลเดิมต้องการปิดสวิต์ก้าวไกลที่ชนะการเลือกตั้งประการที่3นะครับ เราเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้นะครับก็คือการจัดตั้งรัฐบาลที่เกรงใจผู้มีอำนาจทุกฝ่ายยกเว้นเกรงใจประชาชนจะไม่สามารถลักดันวาระที่ก้าวหน้าและทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนได้อย่างแท้จริงนะครับนี่ก็เป็นสามเหตุผลสั้นๆที่สสอของพรรคก้าไกลได้มีมติในวันนี้ครับ ก็เอกสารครับขอขอเขตแต่และเขตเนี่ยสะท้อนว่าอย่งงางไรบ้างที่ไปฟังเสียงของประชาชนก็สสเขตก็สะท้อนนะครับว่าพี่น้องประชาชนทั้งออนไลน์แล้วก็ที่ไปพบปะนะครับในในพื้นที่เนี่ยก็เห็นไปทางทิศทางนี้ว่าไม่เห็นด้วยกับการตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้นในขณะนี้แต่ว่ตัวแกนนำมีรายได้แค่ร้อยละสองสองรอยละแตว่าอาจจะไม่ได้เป็น อันนี้ก็คงต้องดูนะครับว่าสถานการณ์ในการเลือกนายนตีและจัดตั้งรัฐบาลหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับอาจจะไม่ได้จบภายในครั้งเดียวแว่ามันยังมีความเชื่อม่นครับตว่าคื่อจะโหวตคือคือจริงเรื่องนี้ยังไม่ใช่ประเด็นสําคัญที่เราพิจารากันนะครับประเด็นสําคัญก็คือเราพิจารณาวาระที่กาลังจะถึงจริงๆก็คือการโหวตนายงตีนะครับครั้งต่อไปนะครับเรื่องอื่นคงเป็นเรื่องอนาคต ก็เป็นทิศทางเดียวกันครับอเกรรบย่ศากัฐลอู็อย่างที่ได้ได้แจ้งไปแล้วนะครับว่าเราเห็นว่าประเด็นหลักสําคัญมากๆก็คือว่าเราเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่เกรงใจทุกคนยกเว้นประชาชนเนี่ยมันจะไม่สามารถผลักดันวาระที่เป็นประโยชน์และเพื่อประชาชนได้จริงๆนี่คือเป็นประเด็นสําคัญนะครับ อันนี้เป็นความเห็นต่อการจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้นะครับเพราะว่าเรื่องข้ามขั้วนั้นหมายความว่าที่น้องประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่ได้แสดงออกได้ส่งเสียงผ่านการเลือกตั้งมาชัดเจนแล้วนะครับว่าต้องการพลิกขั้วรัฐบาลต้องการเห็นพักที่ชนะอันดับหนึ่งอันดับสองนี่คือเป็นพรกแกนนำพักฝ่ายค้านเดิมนะครับก็ต้องการเห็นพักฝ่ายค้านเดิมขึ้นมาเป็นรัฐบาลเบื้องหางาประเทศแทนขั้วรัฐบาลเดิม แต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นไม่ไม่ได้เป็นไปตามเจตจจำนงของพี่น้องประชาชนฝั่งพรรคที่จะมาร่วมกับพรรคเพื่อไทยเองก็มีการบีดบอกว่าให้จัดตั้งเลี่ยงประตูให้เลี่ยงร้อนบอตรงนี้ถ้ามองในมุมการไม่ได้เพิ่มการันตีส่วนนอกเป็นมรดกก็ประเด็นนี้ก็มีการพูดคุยกันอยู่เหมือนกันนะครับว่าความคุมเครือนะครับที่ไม่ได้มีการประกาศชัดเจนว่าจะมีพรรคการเมืองไหนบ้างเข้าร่วมรัฐบาลนะครับ อันนี้ก็ยิ่งเพิ่มความไม่ไว้วางใจให้กับพี่น้องประชาชนที่ตอบนะถ้าเกิดสมมติว่าศาล้วถ้ามันมีนิสัยออกมาว่าคุณพิธาเนี่ยสามารถเสนอชื่อซ้าําได้เลยีจะมีการเสนอชื่อคุณพิธาแข่งกับพรรคเพื่อไทยไหมครับอันนั้นไม่นคนละประเด็นนะครับคนละประเด็นผมคิดว่าเรื่องการเสนอชื่อซ้ําได้เนี่ยเราเห็นด้วยอยู่แล้วนะครับพรรคก้าไกลอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการจะเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกอีกหรือไม่อันนี้เป็นหลักการที่ควรจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับแล้วว่า ต่อให้สารรัฐมนูญไม่รับคำร้องนะครับเรื่องนี้พรรคก้าไก่ก็จะเสนอนะครับยัตติให้ทบทวนมติเดิมของรัฐสภาเหมือนกันในการตีความเข้าบังคับน,นะครับจริงๆเราก็ไม่เห็นด้วยที่จะเรื่องนี้ควรจะต้องให้สามนูนเป็นผู้วินิจฉัยว่ารัฐสภา,ภาทําอะไรได้ทําอะไรไม่ได้ขอแสดงว่าครั้งต่อไปที่รัฐประชุมจะมีการเสนอชื่อคุณุพิทาเข้าไปแข่งกับเเเพื่อไทยนะครับเพราะว่ายัตติเขาเปลี่ยนไม่ไม่ครับไม่ครับ ไม่เสนอแข่งไม่ได้เสนอแข่ง,อขงตอนนี้พัตเตอร์ไปประเมินที่นี่ด้วยที่หลังจาก,จากโหวตที่สองจริงจริงก็มีแค่2ทางใช่ไหมครับว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะโหวตผ่านหรือไม่ผ่านก็แค่นั้นาการเปลี่ยนจากคำมือสอง็ยังไงอันนี้ก็คงเป็นโจทย์ของของแกนนําแตัดต้านรัฐบาลมากกว่านะครับต่อครับหลังจากนี้แสดงว่าพัตเตอร์ไปเองก็ปิดก,ออการสนทอรองหนึ่คนนายกแล้วใช่ไหมครับที่ว่าเหตุผลอะไรก็ตามแต ปิดประตูต่อรองอยังไงนะครับปิประตูต่อรองเรื่องโหวตนายกใช่งไหมครับเมื่อไหเพราะว่าเป็นปฏิทัศน์ของมาชักจีแล้วไม่ใช่ผลทางการมือะไรต่างแต่หลักการคือหมายความว่าต่อรองว่าแม้จะเป็นฝ่ายค้านแล้วจะมีข้อตกลงอะไรกับแกนนาจัดตั้งรัฐบาลอย่างนี้ใช่ไหมครับ,รบอันนี้เนี่ยคงไม่มีนะครับรเพราะอย่างที่ย้ำนะครับเหตุผลอันหนึ่งนะที่เป็นเหตุผลประกอบในการที่จะไม่โหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลที่กำลังจัดตั้งกันอยู่เนี่ย นะครับก็คือว่าเราไม่เชื่อนะครับว่าการจัดตั้งระบาลในสภาพการแบบนี้คือเก่งใจผู้มีอำนาจทุกฝ่ายยกเว้นประชาชนจะสามารถผลักดันวาระของประชาชนที่ก้าวหน้าได้จริงๆดังนั้นต่อให้มีการรับปากตกลงอะไรกันมันก็จะไม่เป็นผลในการปฏิบัติอยู่แล้วในอนาคตนะครับส่วนเรื่องใดนะครับที่พักเก้าไกลเสนอไปถ้าอนาคตถ้า เราเป็นฝ่ายค้านนะครับถ้าพี่น้องประชาชนสนับสนุนอย่างชัดเจนเราก็เชื่อว่าเสียงส่วนใหญ่ในสภาก็มีโอกาสที่จะสนับสนุนข้อเสนอของเราอยู่แล้วโดยไม่จําเป็นต้องมีการทําข้อตกลงอะไรกันข้าวก้าไกลจะโหวตไม่เห็นด้วยหรือจะงดออกเสียงในการยังไม่ได้คุยกันนะครับแต่ที่ชัดเจนคือจะไม่โหวตให้ส่วนจะถึงกับไม่ลง ลงคะแนนว่าไม่เห็นชอบหรืองดออกเสียงเนี่ยเดี๋ยวต้องดูนะครับเพราะว่ามันมีรายละเอียดที่จะต้องพิจารณาถึงความชัดเจนของรัฐบาลที่กำลังจะจัดตั้งขึ้นด้วยนะครับเช่นองค์ประกอบจะเป็นอย่างไรอย่างเป็นทางการแบบนี้เป็นต้นนะครับได้มีการหารือเรื่องการเป็นผู้นำฝ่ายค้านไหมครับของท้าวเต้าไ่าว่าจะต้องทำอย่างไรให้ผลนักข่าเราได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านยังไม่ได้หารือเรื่องนั้นเป็นวาระที่ต้องพิจา,า,ารณากันหลังจากที่มีการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเป็นทางการแล้ว ยังยังไม่ได้หารือกันนะครับเก็จะมองได้ไหมครับว่าองค์ประกอบที่จะไม่โหวตลดออกเสียงหรือว่าไม่โหวตให้เหตุการณ์เป็นยังไม่ได้คุยกันเลยก็เช่นน่าจะเป็นตกลงหน้าตาของรัฐบาลจะเป็นยังไงกันแน่นะครับจะชัดเจนไหมนะครับอันนั้นเนี่ยคงจะเป็นคงจะเป็นประเด็นสําคัญเหมือนกันที่ประกอบการพิจารณา ถ้ามีสองลุมผมก็เชื่อว่าสอสอส่วนใหญ่ก็จะเสนอให้ไม่เห็นชอบนะครับเป็นต้นแต่ถ้าไม่มีก็อันนี้ก็อาจจะกลายเป็นงดออกเสียงหรืออะไรแต่ว่าต้องบอกว่าวันนี้ก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดตรงถึงตรงนั้นนะครับแต่ที่ชัดเจนก็คือจะไม่โหวตเห็นชอบอย่างนี้เขาจะมามองว่าครับก,กาา้าวไปตอนเป็นแกนนำเขายังโหวตให้ทุพพิทาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทำไมแบบตอนนี้ไม่ไม่ยอมสนับสนุนแล้วก็เป็นเงื่อนไขเขาต้องรวมพักสองลุเข้ามาด้วยหรือเปล่า อันนั้นมันคนละเงื่อนไขกันนะครับผมคิดว่าตอนนั้นเนี่ยเรามีความชอบธรรมในการจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันนะครับตามเจตจำนงของพี่น้องประชาชนผ่านการเลือกตั้งคนละสภาพการกันแต่ตอนนี้เนี่ยมันกํารันเกิดการจัดตั้งรัฐบาลที่บิดเบือนเจตจำนงของพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งนะครับซึ่งนี่เป็นเรื่องหลักการใหญ่อย่าลืมว่าข้อเสนอต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเสนอให้มีการปิดสวิตซ์สว

จริงๆผมเองยังไม่ได้คุยกับหมออ๋องนะครับคุณบดิพัฒนนะครับแต่เราเข้าใจว่า,าสิ่งที่ทำไปเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแต่มีเจตนาที่จะสนับสนุนส่งเสริมนะครับผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่นของชุมชนตามนโยบายสุราก้าหน้าของพักเก้าไก่นะครับเพื่อที่จะยกเลิกการผูกขาดนะครับ จริงๆเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่ที่ทพรรคเก้าไก่ก็พยายามผลักดันตั้งแต่สภาสมัยที่แล้วด้วยในการที่จะแก้กฎหมายนะครับนอกจากกฎหมายเกี่ยวกับการอนุญาตเรื่องการผลิตเพื่อลดการผูกข,ขาดของผู้ผู้ผลิตเครื่องเื่วแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยมันยังต้องรวมไปถึงการโฆษณาด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวคงจะมีการพูดให้ชัดเจนกันอีกในอนาคตนะครับเพราะว่ากฎหมายที่ควบคุม การโฆษณาเนี่ยแม้ว่าจะออกมาด้วยการเจตนาดีคือคืออาจจะไม่อยากจะส่งเสริมให้การให้การเ,เกิดการดื่มแอลกอฮอล์มากนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้มีผลจริงๆกับการเพิ่มหรือลดการดื่มแอลกอฮอล์แต่ที่มันมีผลจริงๆก็คือมีผลต่อการจํากัดนะครับการเข้าถึงตลาดของผู้ผลิตรายเล็กนะครับผู้ผลิตรายใหญ่เนี่ยแม้จะมีกฎหมายควบคุมแต่สามารถ มีงบประมาณทางด้านการตลาดไปใช้กลยุทธ์ต่างๆนะครับที่สามารถโฆษณาแฝงนะครับหรือโฆษณาทางตรงได้ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์นะครับแต่สําหรับผู้ผลิตรายเล็กๆเนี่ยช่องทางออนไลน์มีความสําคัญนะครับดังนั้นเนี่ยจริงๆเราก็จะเห็นนะครับว่าผู้ผลิตแอลกอฮอล์รายใหม่ๆรายเล็กๆเนี่ยพยายามต่อสู้ให้มีการแก้ไขกฎหมายนี้เหมือนกันนะครับรณนนี้มีคุส้สิสวัสด์ไปรองไหมไม่อ <ๆๆ S 2> <ๆ S 1> อันนี้ก็เดี๋ยวก็ว่าไปตามกระบวนการนะครับ ตอบคขอเี to ้ยนถามนิดนึงครับว่าหลังจากที่วันนั้นที่คุณนุงอิงพาแกนนำพรรคเพื่อไทยมาคุยกับเก้ากลเรื่องโหวตให้เนี่ยได้มีการคุยกันหลังจากนั้นไหมครับหรือว่าก่อนหน้าที่จะมีการประชุมวันนี้แกนนำพรรคพรรคเพื่อไทยได้มีการต่อสายหรือมาคุยกับพวกเราบ้างไหมว่าอยากจะขอเสียงให้โหวตอีกครั้งหนึ่งหรือว่าก็ไม่ได้คุยกันอีกครับเพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็ถือว่าก็เคารพว่าเรื่องท่าทีในการโหวตเนี่ยเป็นเอกสิทธิ์ของพรรคเก้ากล ผมคิดว่าการพูดคุยกันก็เป็นเรื่องปกตินะครับถ้าสถานการณ์การเมืองเปลี่ยนแปลงไปก็อาจจะมีการพูดคุยกันต่อหรือว่าไม่เปลี่ยนแปลงไปการทํางานแม้ว่าจะอยู่กับคนละฝั่งคนละฝ่ายนะครับการแสวงหาความร่วมมือในประเด็นที่เราเห็นด้วยกันก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะการการพูดคุยกันเป็นเรื่องปกติในการทํางานในสภาต่องกาแสดงว่าการที่เข้าไปไปโหวตให้กับเมือไทยใน,นั้งนีไม่ใช่เพราะตัวเกีดิเดตนแต่เป็นของสมการการจากทางรัฐบ,บาลของประเไทยตอไไนะครับ ใช่ครับเป็นเรื่องหลักการนะครับไม่ได้เกี่ยวกับคุณสมบัติของแคด n เด d นายกรันตีท่านใดท่านหนึ่งนี่ต้องเน้นย้ำนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นหลักการในการจัดตั้งรัฐบาลที่ตรงกับเจตจำนงในการเลือกตั้งนะครับเหมือนที่ผมเองก็เคยเรียกร้องให้ท่านสวโหวตให้กับคนดิเดตนายกรันตีของ8พดพักนะครับว่ามันไม่ใช่การมาพิจารณาเรื่องคุณสมบัติหรือนโยบายอีกแล้วเพราะว่า เรื่องคุณสมบัติของคิดเดตและนโยบายของพรรคที่ชนะการเลือกตั้งเนี่ยประชาชนเป็นคนลงมติมาแล้วนะครับอันนี้เราก็ยืนยันหลักการเรื่องนี้เดี๋ยวจะไปโยงกันนี่ก็อขอบคุณที่ถามนะครับเรื่องนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับที่เช่นประเด็นที่คุณชูวิทย์นะครับได้ออกมาถแถลงเมื่อบ่ายวันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันคนละเรื่องกันกระวนไหมฮะกับการเคยเป็นเพื่อนรักกันในการเมืองกัน ื่อไทยกับก้าไกลอยู่ด้วยกันมาตลอดวันนี้มันกลายเป็นขักเป็นคนลลขั้วแล้วก็มายืนกัน,ย,นยืนกันไม่หมดให้จะทำให้เราแบบเสียเพื่อนหรือว่าถูกตัวเดียวในการเดินะนรัาไม่หรอกครับผมคิดว่าตั้งแต่วันนั้นวันวันสุดท้ายที่ได้คุยกันนะครับที่ที่ในวงประชุมที่มีคุณอุ้งอิงมาด้วยเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็เข้าใจนะครับหลักการแล้วก็เหตุผลของแต่ละฝ่ายดังนั้นผมก็คิดว่าเพื่อไทยก็เข้าใจนะครับถ้าที่เก้าไกล ครับ